สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่สรุปข่าวรอบสัปดาห์ค่ะวันนี้วันศุกร์นะคะศุกร์ที่ 10 เมษายน 2558 แล้วค่ะ
ค่ะสรุปข่าววันนี้นะคะก็มาเจอกับเราสองคนค่ะดิฉันกมลนันท์พวงจันทร์และคุณเขมวันเหมราชนะคะ
ใช่แล้วค่ะยังคงมีประเด็นข่าวที่น่าสนใจนะคะโดยตลอดระยะเวลาสัปดาห์ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
มีหลากหลายเรื่องราวนะคะที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะประเด็นข่าวนะคะเรื่องของกรณี เกิดเหตุนะคะเพลิงไหม้นะคะเรือท่องเที่ยวในพื้นที่ของอ่าวนางแต่ว่าเกี่ยวเนื่องกับจังหวัดภูเก็ตของเราด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่านักท่องเที่ยวเหล่านั้นนะคะก็มีที่พักอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
รวมไปถึงประเด็นความพร้อมนะคะที่จะต้อนรับเข้าสู่ประเพณีไทยอันดีงามประเพณีสงกรานต์นะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้าด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็
แล้วก็วันนี้ก็มีกิจกรรมก็คือรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะนะคะก็มีหลายๆพื้นที่ค่ะที่จะจัดงานกันก่อนเพื่อที่จะให้วันที่ 13 เมษายนนะคะก็เหล่าบรรดาหลายๆท่านก็มีโอกาสที่จะกลับบ้านนะคะไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่กันนะคะเราไปติดตามประเด็นข่าวในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะประเด็นข่าวแรกไปดูเรื่องของบรรยากาศของการเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะเรื่องของประเพณีถือศีลกินผักกันค่ะหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะมีการนะคะรดน้ำขอพรจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ขณะที่ทางด้านเทศบาลตำบลวิชิตเทศบาลตำบลราวัยนะคะก็มีการจัดงานนี้เช่นเดียวกันละค่ะนี่เป็นภาพบรรยากาศนะคะในช่วงเช้าของวันนี้ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะนำโดยทางด้านนายสมเกียรติสังขาวสุทธิรักษ์ค่ะดร.พัลลภสิงหเสนีนะคะนายสุธีทองแย้มรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตทั้ง3ท่านมีการนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพลเรือนผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะหน่วยงานรัฐวิสาหกิจข้าราชการทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะแล้วก็ภาคเอกชนมาจากหลายๆพื้นที่รวมไปถึงแม้แต่กระทั่งคณะสื่อมวลชนเองก็ไปร่วมทำข่าวนะคะไปร่วมกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
รดน้ำนะคะขอพรขอขมาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตท่านนิสิตจันทร์สมวงศ์นั่นเองนะคะท่านผู้ว่าท่านก็เห็นอย่างที่เห็นในภาพเลยค่ะนะคะก็มีการอวยพรให้กับผู้ที่มารดน้ำท่านด้วยนะคะก็เป็นภาพบรรยากาศชื่นมื่นกันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ขณะที่นายนิสิตจันทร์สมวงศ์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็ได้อวยพรให้กับทุกคนที่เข้าร่วมในพิธีดังกล่าวก็มีความสุขสุขใจสุขกายปราศจากโรคภัยนะคะให้ครอบครัวเนี่ยมั่งคั่งนะคะสมบูรณ์แล้วก็พูนผลให้มีลูกเป็นที่พึ่งพาอาศัยแล้วก็ทุกคนเนี่ยคิดดีทำดีเพื่อตนเองแล้วก็ครอบครัวรวมถึงสังคมภูเก็ตนอกจากนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการยังได้ขอความร่วมมือให้ทุกหน่วยงานบูรณาการด้านการทำงานร่วมกันแล้วก็ขับเคลื่อนกิจกรรมนะคะงานต่างๆที่เป็นวาระจังหวัดเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนในภูเก็ตนั่นเองค่ะ
ค่ะในขณะที่นะคะเทศบาลตำบลราวัยนะคะก่อนหน้านั้นค่ะนี่เป็นภาพบรรยากาศของเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะ เทศบาลตำบลราวัยค่ะจัดงานวันผู้สูงอายุนะคะเช่นเดียวกันค่ะซึ่งเกิดขึ้นเมื่อตั้งแต่วันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาแล้วนะคะที่บริเวณสวนสาธารณะหนองน้ำในหานพื้นที่ตำบลราวัยนั่นเองค่ะโดยมีทางด้าน นายพันลบสิงหเสนีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตท่านเป็นประธานในส่วนของการเปิดงานวันผู้สูงอายุในครั้งนี้นะคะมีทางด้านนายอรุณโสรสค่ะนี่เลยนะคะท่านนี้เลยท่านนายกเทศมนตรีนะคะตำบลราวัยพร้อมกับคณะผู้บริหารก็มีการพูดถึงการจัดงานในครั้งนี้ด้วยซึ่งกำหนดจัดวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมานะคะเพราะว่าอยากจะให้นะคะลูกหลานหรือแม้แต่ทั้งคนในชุมชนเองตระหนักแล้วก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้สูงอายุในพื้นที่ค่ะแล้วก็มีการจัดทำโครงการนี้เพื่อเป็นการยกย่องนะคะเชิดชูเกียรติผู้สูงอายุเป็นการสืบสานวัฒนธรรมพื้นบ้านสู่ชุมชนเป็นการสร้างขวัญกำลังใจกับผู้สูงอายุในการดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีนั่นเองค่ะ
ค่ะก็ถือได้ว่านะคะมีกิจกรรมการรดน้ำดำหัวขอพรผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็มีกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้สูงอายุในตำบลราวัยมีการมอบของขวัญนะคะของรางวัลสำหรับผู้สูงอายุด้วยที่ร่วมเล่นเกมกิจกรรมแล้วก็การละเล่นพื้นบ้านมีการจัดกิจกรรมปล่อยปลานะคะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทั้งนี้นะคะเพื่อให้สอดคล้องกับอำนาจหน้าที่ของเทศบาลในการส่งเสริมพัฒนาผู้สูงอายุและการบำรุงศิลปะจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นต่อไปนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนในเทศบาลตำบลวิชิตเขาก็จัดงานเช่นกันนะคะ
ค่ะ
ก็ภายใต้ชื่อหอมกลิ่นลำดวนพัฒนาสังคมไทยสู่ประชาคมอาเซียนค่ะโดยงานดังกล่าวเนี่ยก็จัดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะที่ห้องประชุมอาคารตะเภาใหญ่ตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีและให้ความสำคัญต่อผู้สูงอายุรวมทั้งส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีโดยการดูแลแบบองค์กรรวมนะคะทั้งด้านสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจผ่านกิจกรรมนะคะให้ความรู้เรื่องสุขภาพแล้วก็มีพิธีรดน้ำดำหัวเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติผู้สูงอายุนะคะที่ทำคุณประโยชน์แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมและเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทยให้คงอยู่ต่อไปนะคะ
ค่ะซึ่งก็ในกิจกรรมครั้งนี้นะคะทางด้านท่านนายกนะคะกรีฑาโชติวิทย์พิพัฒน์ค่ะนายกเทศมนตรีตำบลวิชิตนะคะพร้อมกับคณะผู้บริหารอย่างที่เห็นในภาพเลยค่ะก็นำทีมเหล่าบรรดาผู้บริหารนะคะมา รดน้ำดำหัวขอพรจากท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะคะผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลวิชิตนั่นเองค่ะซึ่งกิจกรรมนี่เห็นไหมคะก็เป็นการรับสิ่งดีๆนะคะเป็นคำอวยพรเพื่อความสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะซึ่งก็มีทั้งศาสนาพุทธแล้วก็ศาสนาอิสลามด้วยนอกเหนือจากนั้นก็จะมีการแสดงความสามารถด้านภูมิปัญญาของผู้สูงอายุการแสดงบนเวทีค่ะเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะก็เยอะแยะมากมายในกิจกรรมครั้งนี้ค่ะแต่ละคนก็บอกว่าเป็นบรรยากาศของรอยยิ้มความสุขความอบอุ่นแล้วก็ความซาบซึ้งใจนั่นเองค่ะ
ค่ะก็ถือได้ว่านะคะก็ชื่นมื่นกันไปนี่ชมรมผู้สื่อข่าวของเราก็ไม่น้อยหน้านะคะ
นะคะ ค่ะ นี่เป็นภาพบรรยากาศของพื้นที่ตำบลวิชิตนะคะส่วนวันนี้ค่ะนอกเหนือจากช่วงเช้า ที่ผ่านมาที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะมีการ รดน้ำดำหัวนะคะมีหลายๆคนหลายๆฝ่ายนะคะไปร่วมกันนะคะรดน้ำดำหัวเพื่อขอพรจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตในช่วงภาคนะคะสายๆนะคะจากจวนผู้ว่ามาที่นี่เลยค่ะชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดภูเก็ตซึ่งอยู่ภายในศาลากลางจังหวัดภูเก็ตนะคะนี่เป็นภาพเหล่าบรรดาผู้สื่อข่าวในพื้นที่ค่ะร่วมกันนะคะรดน้ำดำหัวค่ะขอพรจากท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะคะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตท่านนิสิตจันทร์สมวงศ์ท่านก็ให้เกียรติมาร่วมนะคะอวยพรให้กับผู้มารดน้ำด้วยนะคะนำทีมโดยค่ะท่านเสื้อสีเหลืองท่านนี้เลยนะคะบุญรัตน์นะคะท่านบุญรัตน์อภิวันธนากรค่ะประธานชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดภูเก็ตแล้วก็เรียกว่ามีทางด้าน
ค่ะ
พี่น้องนะคะสมาชิกในชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดภูเก็ตแล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีทางด้านป๋าเสิร์ชนะคะมีทางด้านคุณลุงชนะนะคะก็เป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ข่าวเศรษฐกิจธุรกิจในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตของเรานั่นเองนะคะถือได้ว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้วยนะคะทั้งวุฒิภาวะแล้วก็เรียกว่าเยอะแยะมากมายค่ะที่ทำให้เหล่าบรรดาน้องๆนะคะชาวข่าวในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตได้มีโอกาสได้รดน้ำเพื่อขอพรจากท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในส่วนของฝ่ายงานข่าวนะคะซึ่งก็นั่นแหละค่ะเป็นภาพบรรยากาศของความชื่นมื่นอบอุ่นซาบซึ้งเช่นเดียวกันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ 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 ก็อย่างที่บอกไปนะคะถือว่าวันสงกรานต์นี้ก็เป็นวันสำคัญของครอบครัวด้วยแล้วก็เป็นการ แสดงถึงความกตัญญูนะคะต่อผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะวงการไหนก็แล้วแต่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ